โอเค record ครับ
ใจเย็นๆไม่ต้องเกรงคำถามไหนไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบ หลังจากที่เราออกจากสถานพินิจอะรู้สึกเข็ดบ้างไหม
ไม่รู้สึกแย่อะไร มันก็แค่ทำผิดครั้งเดียว โทษก็เบา นะเข้าไปแป๊บๆก็ออกแล้ว
พี่กลัวว่ามันจะคิดว่าการติดคุก การทำผิด มันเป็นเรื่องปกติ พี่แค่ไม่อยากเห็นมันเป็นเหมือนพี่ว่ะ
ความแตกต่างเนี่ยมันทำให้เกิดช่องว่างแล้วก็ความไม่เข้าใจ
พลอยได้มีโอกาสไปแข่งขันที่อเมริกาพลอยดีใจมากเลยค่ะ แต่ถูกปฏิเสธวีซ่าเพราะว่า เป็นคนต่างด้าว
มึงเอาเหล้าไปซ่อนใช่ไหม
ซ่อนอะไรล่ะ ฉันยังไม่เคยแตะของแกเลย
มึงโกหก
ดักแด้ทุกตัวมันก็ผ่านการเจ็บปวดมาด้วยกันทั้งนั้นนะครับ เมื่อมันถึงเวลาของมัน มันก็จะกรีดตัวเองให้พ้นจากพันธนาการที่รัดมันไว้ ก่อนที่มันจะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยงาม โบยบินสู่โลกกว้างใบนี้
กูไม่เอามึงไว้แน่
Junkmail จดหมายที่ไม่ถูกเปิด ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 20:15 น.เริ่ม 10 กรกฎาคมนี้ ทางไทยพีบีเอส